เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV วันนี้ก็อยู่กับเกม Utopia Origin ใน part ที่ 7 กันแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ PVP เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการหาต้นไม้มาปลูกที่บ้านนั่นเองนะครับผม ก็มาดูกันนะครับผมว่าผมได้ทำอะไรไปบ้างนะครับผมในเล่นนอกรอบเนาะก็ทำการ craft นะครับผมแล้วก็ทำการวางแปลงปลูกต้นไม้นะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม 1 2 3โอ้โหเกือบ 10 20 นะครับผมนะก็ตัวนี้ผมทำการ add ตัวละครนะครับผม add ตัวละครที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับผมเพื่อจะเอามาวางเนาะเพราะว่า หนึ่งตัวละครจะวางได้แค่ 5 อันแค่นั้นเองนะครับผมเขาจำกัดแค่ 5 อันเนาะเราก็ต้องสร้างตัวละครมาเพิ่มแล้วก็ add เข้าบ้านเราการ add ตัวละครเข้าบ้านก็สร้างตัวละครมาปกติเลยนะครับผมนะแล้วก็ทำการกดเข้ามาที่ตรงบ้านของเรานะครับผมตรงเนี้ย มันจะให้เรา add นะครับผมก็คือว่านี่ไงคือกดสีเขียวเข้ามาแล้วเราก็สามารถที่จะพิมพ์หาชื่อคนที่เราจะ add ไปหรือว่าตัวละครที่เราสร้างนะครับผมนะ แล้วก็เข้าในตัวละครที่เราสร้างแล้วก็รับนะครับผมแล้วก็มาวางเตียงวางอะไรให้เรียบร้อยเนาะ ก็ได้มาหลายแปลงอยู่นะครับผมแล้วก็แปลงผักด้วยนะครับผมนะก็ได้มาอยู่ประมาณ15 อัน ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วรอบนึงนะผมตัวนี้รอบที่2เนาะก็ค่อนข้างที่จะปลูกหลายอย่างนะครับผมรวมๆกันไปพวกแตงโม โกโก้นะครับผมพริกหยวกนะครับผมแล้วก็บอนด้วยเนาะ เผือกนั่นแหละ <laughs> บอนอีกแล้ว ตัวนี้ถ้าเราจะปลูกข้าวนะผมก็ได้ผลผลิตในเยอะมากนะครับผมถ้าเราอยากจะเอาข้าวนั้นไปทำเป็นถุงแล้วก็เอาไปทำเป็นเหยื่อตกปลานะครับผมก็ค่อนข้างที่จะได้เยอะทีเดียวนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีเวลามากนะผมก็สามารถที่จะ add ตัวละครเข้ามาได้เยอะๆเลยนะครับผมเพราะว่า เซิร์ฟ PVP มันเป็นเซิร์ฟโยงกันนะครับผมนะเซิร์ฟ PVP 1 PVP 2 อะไรก็ตามนะครับผม คือเราก็สามารถที่จะสร้างในเซิร์ฟนั้นๆแล้วก็มันสามารถที่จะเล่นด้วยกันได้นะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟ PVP มันเชื่อมกันนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมวันนี้ผมจะไม่เสียเวลาละ ผมจะไปหาต้นไม้เพิ่มเติมนะครับผมเพื่อจะเอามาปลูกที่บ้านนะครับผมเพราะว่าตอนนี้แปลงมันค่อนข้างที่จะเยอะมาก สำหรับใครที่ชอบปลูกต้นไม้อย่างเช่นผมนะครับผม <laughs> ก็จะหาต้นไม้จาก map ต่างๆมาปลูกนะครับผมตัวนี้ก็ได้ทำการปลูกไป 1 2 3 4 5 6 7 8 ต้นแล้วนะครับผมนะก็ยังไม่เต็มเลยนะครับผมเลยเยอะเลยนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่ามันมีต้นอะไรบ้างที่สามารถปลูกได้บ้างเนาะ ผมก็ยังไม่รู้นะ ไม่รู้มากเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ค่อยจะได้ปลูกต้นไม้ที่บ้านนะ ในเซิร์ฟ PVP 702 นะครับผมในวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปฟาร์มก็แล้วกันเนาะ โอเคจุดแรกที่เราจะไปนะครับผมก็เป็นต้นใหญ่ต้นนี้เลยนะครับผมใครอยากจะฟาร์มต้นนี้ ก็แนะนำให้มาเกาะตรงที่ผมอยู่เลยนะครับผมมันค่อนข้างที่จะมีเยอะมากนะครับผมนะ นี่เกาะตรงนี้นะครับผม มันจะอยู่ตรงไหนมันจะอยู่ข้างบนตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะบินขึ้นไปพาหาหนึ่งรอบเนาะถ้าได้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับผมแต่ว่าใครไม่อยากจะหาก็สามารถที่จะไปซื้อที่ร้านค้าได้นะครับผมค่อนข้างที่จะมีเยอะมากที่ร้านค้าเนาะเพราะว่าเขาฟาร์มมาขายกันเยอะนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวจะครบกันทุกต้นเลยแหละนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องมาบินหาหรือว่าวิ่งหานะครับผม แต่ว่าก็สำหรับใครที่อยากจะหาเองนะครับผมก็ แนะนำให้มาตรงนี้นะครับผมเพราะว่าต้นนี้มันค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมต้น น้ำแข็งเนาะ โอเค ส่วนต้น สนหิมะนะครับผมสนที่มันมีหิมะเกาะตามใบอย่างเงี้ยก็สามารถฟาร์มได้นะครับผมนะ ฟาร์มได้แล้วก็เอาไปปลูกที่บ้านมันก็จะเป็นต้นสีขาวแบบนี้เลยนะครับผม โอเควันนี้เรามาเจอใครเอ่ย เปิดแดงด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะตีเราหรือเปล่านะครับผม ก็ไม่น่าจะตีหรอกเนาะ เพราะว่าเราจะมาฟาร์มต้นไม้นะครับ อย่าลืมไปนะครับผมว่าผมเล่นเซิร์ฟ PVP นะครับผมก็คิดว่าน่าจะไว้ใจเขาแหละนะครับผม โอเคได้ต้นไม้มาหนึ่งต้นนะครับผมบินหนีเลยเฮ้ย <laughs> ได้มาหนึ่งต้นเฉยนะครับผม หวังว่าเขาจะไม่ตีเราหรอก โอเค ได้มาแล้วหนึ่งต้นนะครับผมนี่ไงนะ ก็ได้มาแล้วเดี๋ยวเราจะฟาร์มกันยาวๆไปเลยนะครับผมมันมีเยอะมากในจุดนี้ก็จะมี1 2 3 4นะครับผม ตัวนี้ไม่ได้เนาะ แล้วก็ในข้างบนนี้มี4ต้นนะครับผม อ้าวไอ้นี่มันตีผมอะ เอาแล้วมันตีทำไมเนี่ย อะไรของมันวะ อะไรอะ เพื่ออะไรอะ เอาแบบเอาสนุกสนุกอะไรประมาณนี้ใช่ไหม โอ้อะไรอะ ต้นไม้ผมตกเลยนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะบินขึ้นไปเก็บใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูที่ร้านค้าบ้างเพราะว่าผมไม่อยากจะฟาร์มนะครับผม คนมันฆ่า เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปซื้อที่ร้านค้าดีกว่าจะดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผม จะตีทำไมไอ้หนุ่มน้อย คิดว่ามีมังกรจีนแล้วเก่งแล้ว โอ้ ขวานผมอยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมเอาขวานผมออกมาก่อน ตีนั้นเล่นเหมือนกันนะครับผมมัน น่าจะเป็นเด็กแหละนะครับผม ถ้าผู้ใหญ่เขาไม่น่าจะตี น่าจะมาฟาร์มอะไรสักอย่างของมันนี่แหละ ไม่ได้นะครับผมโอ้โห ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะบินไปดูข้างล่างนะครับผมนะ มันจะมีอีกต้นหนึ่งนะครับผม ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะกลับบ้านเนาะ แล้วก็ไปทำที่ปลูกนะครับผม ไม่รู้จะวางได้หรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ผมจะวางได้หรือเปล่า เพราะว่าผมน่าจะวางครบไปแล้ว นู่นไกลนะครับผมไกลมาก <laughs> เด็กกระโปรงโง่ง่อย โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบ้านกันแล้วนะครับผม โดนไอ้จีนไล่ฆ่าเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเก็บของกันไว้นะครับผม ก็จะมีต้นไม้ตัวนี้นะครับผม ก็ได้มาอีกหนึ่งต้นเนาะ แล้วก็มีอะไรบ้าง ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยวเก็บไส้เดือนไว้ก่อน เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูที่ร้านค้านะผมว่ามีอะไรขายบ้าง เผื่อจะมีต้นไม้ขายกันนะครับผม น่าจะไม่แพงหรอก ค้ากันแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาดูตรงที่ต้นไม้นะครับผม ว่าเขามีต้นอะไรขายบ้าง นี่ไง ขายอยู่6เหรียญนะครับผม ค่อนข้างที่จะแพงอยู่ แล้วก็จะมีดอกทานตะวันนะครับผม ดอกทานตะวันก็ไม่แพง ตัวนี้สามารถเก็บได้ที่ภูเขาไฟเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกต้นไม้แปลกๆ ตัวนี้เราก็สามารถทำคราฟนะครับผมครับ กระถางดอกไม้เพื่อไปปลูกได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นต้นอยู่สีทองทองมันจะอยู่ตรงเกาะสีม่วงนะครับผมนะ เกาะที่ยักษ์เจนนี่อยู่นะครับผม แล้วก็จะมีต้นอะไรอีก เนี่ยต้นนี้ก็อยู่เหมือนกัน ส่วนต้นนี้ก็สวยอยู่นะครับผม สวยอยู่ สวยอยู่ ตัวนี้น่าจะได้จากอยู่แถวๆเกาะข้างบนเนาะ มันจะมีพวกเกิดเยอะๆนะครับผมนะ เกิดเยอะมากต้นเนี้ย คืออยู่แถวโซนบนทั้งหมดนะครับผม ขายค่อนข้างแพงมาก แล้วก็ต้นไม้พวกนี้นะครับผม ก็จะเป็นต้นสน ต้นมะพร้าว เอ้า อะไรอ่ะ เอาตายเหรอ อะไรอ่ะ อยู่ร้านค้าก็ไม่ปลอดภัยเหรอเซิร์ฟ PVP เนี่ย งงอ่ะ งงกับระบบเกมมากเลย <laughs> ขนาดอยู่ร้านค้ายังตายเลยเพื่อนๆเซิร์ฟ PVP อ่ะ อะไรแน่นอนไม่ได้นะครับผม เผลอไม่ได้เลย เพราะว่ามันตอนนี้มันน่าจะมีคล้ายๆว่าเป็น skill ติด bug กันนะ มันจะเป็น skill พวก skill ต่างๆนะครับผม skill เวทที่มันทำเข้ามาใหม่นะครับผมมันทำให้ คนที่แบบอยู่ร้านค้าเขตปลอดภัยเงี้ย ก็ยังตายได้นะครับผม โคตร Amazing มาก <laughs> โอเคเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในก็แล้วกันนะครับผมมัน รู้สึกว่าพวกนี้มันเกรียนมากมันเข้ามาเล่นเกมฆ่ากันโดยเฉพาะ เอ้า แล้วนี่มันฟันได้เหรอ โอเคเข้ามาหลบอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมาดูของก่อน เราจะปลูกต้นอะไรดีนะ พืชตัวนี้นะครับผมก็จะได้อยู่นะ มันอยู่เกาะสีชมพูอ่ะ แล้วต้นสีม่วงด้วยนะครับผม ต้นสีม่วงนี่ได้จากไหนวะอ๋อแอปเปิลนะครับผมต้นแอปเปิลอยู่เกาะใหม่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่เกาะ เดี๋ยวผมปลดล็อกเกาะอะไรบ้าง มาดูกันว่าผมปลดล็อกยังวะ เกาะใหม่ผมปลดล็อกไปแล้ว แล้วก็เกาะหัวใจเดี๋ยวผมจะบินไปปลดล็อกก็แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเกาะยักษ์เจนนี่ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะตัดภาพไปเลยก็แล้วกันเนาะ โอเคครับผมตอนนี้ก็ค่ำพอดีมาถึงเกาะเจนนี่นะครับผมนะก็นู่นไงเจ้ายักษ์เจนนี่นะครับผม <laughs> ไฟลุกบูบัมบูบัมเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปปลดเสาก่อนนะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยว จะตายซะก่อนนะครับก็ใครที่มาถึงเกาะอะไรก็ตามนะครับผมก็ให้ไปปลดเสาก่อนอันดับแรกนะครับผมเพราะว่ากันด้วยนะครับผมเผื่อเวลาเราตายมาจะได้ไม่ได้บินเริ่มต้นใหม่นะครับผม โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวจะปลดเสาแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มต้นไม้กันนะครับผม โอเคเรียบร้อยได้ 1,000 XP ด้วยนะ คือ เราสามารถเอาสัตว์ออกมาได้นะครับผมสัตว์เราก็จะเวลขึ้นเหมือนกันนะครับผม ถ้าเรามีสัตว์นะ เดี๋ยวเราจะบินเข้าไปข้างในนะครับผมตัวนี้ สามารถบินเข้าไปในโดมได้เลยนะครับผมมันจะเป็นคล้ายๆแบบโดมเนาะ แล้วก็ข้างในมันจะเป็น สีม่วงทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราจะเตรียมขวานผมมีคริสตัลซ่อมไหมเนี่ย อ๋อไม่ได้ใช้คริสตัล โอเคนะครับผมจะฟาร์มตัวนี้เป็นต้น แบล็คเบอร์รี่นะครับผมให้เก็บไปเลยเนาะเดี๋ยวเราจะปลดล็อกนี่แบล็คเบอร์รี่นะครับผม นู่นยักษ์เจนนี่ โอเค แล้วก็จะเป็นต้นดอก ไม่รู้ว่ามันเป็นดอกอะไรนะ คือมันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบเนี้ย <laughs> ไม่รู้ว่ามีเมล็ดหรือเปล่านะครับผมไม่น่าจะมีเมล็ดหรอก มันน่าจะเก็บแล้วมันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวก็เก็บไปก่อน นี่ต้นสีเหลืองๆทองๆเนี้ยนะครับผมถ้าเราโชคดีก็ได้เมล็ดไปนะครับผม แต่ว่าโชคร้ายหน่อยก็ไม่ได้นะครับผม <laughs> ถ้าโชคดีก็ได้เมล็ดนะครับผม แต่ว่าก็คตีไปเรื่อยๆมันก็จะได้อยู่หรอก เพราะว่าในเกาะนี้มันค่อนข้างที่จะมีหลายต้นนะครับผมไม่มีเลยแฮะ เดี๋ยวเราจะฟาร์มต้นสีฟ้าไปด้วยนะครับผมสวยมากเลยใบมันแบบ สะท้อนแสงมากเลยนะเพื่อนๆ แบบสวยมากเลย แล้วเกาะนี้ก็แนะนำให้มาฟาร์มนะครับผมฟาร์มเรซินเนาะเพื่อจะไปขายเดี๋ยวจะทำคลิปฟาร์มเรซินให้เพื่อนๆดูแล้วก็พาไปขายนะครับผมว่ามันจะขายดีหรือเปล่า โอเค เรซินได้ละ เดี๋ยวผมจะฟาร์มไปยาวๆเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ได้ก็แล้วกันนะครับผม ดูกันนะครับผมว่าต้นนี้จะได้หรือเปล่า เฮ้ยโอเค เรียบร้อยสุดยอดว่าแล้วมันต้องแตกนะครับผมอ่ะ ได้มาแล้ว1ต้นนะครับผม สุดยอดไปเลยโอเคเดี๋ยวเราจะบินอ้อมไปก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันยังเหลืออีกหลายต้นอยู่นะครับผมยังมีโอกาสที่จะได้อีกอยู่เราจะปลูกคู่กันนะครับผมมันจะได้เป็น สิริมงคล <laughs> สิริมงคลนี่แหละ นะครับผม สุดท้ายเราก็ได้มานะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะออกไม่ยากหรอกนะครับผมเพื่อนๆลองเปลี่ยนโนไปเรื่อยๆเนาะ เอาไปปลูกที่บ้านมันก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับผมนะ อ๋อเดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆตัวนี้นะผมก็จะ drop ด้วยเนาะเดี๋ยวเอาไปทำเป็นชุดเกราะนะครับผมนี่ ก็ค่อนข้างที่จะ drop ยากเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวจะตีอีกต้นนึงนะครับผมเผื่อติดด้วยนะครับผม หวังว่าให้แตกนะครับผมคัดได้2ต้นนี้คงจะแหลมเลยนะผมปลูกคู่กันเนาะ โอเคไม่ได้เดี๋ยวจะบินอ้อมๆไปมันเกาะหนึ่งน่าจะมีประมาณ 4-5 ต้นนะครับผม คิดว่านะ เดี๋ยวเราจะบินอ้อมไป นะครับผม ก็ได้มาอีกแล้วนะครับผมส่วนชิ้นส่วนของ คราฟชุดเกราะนะครับผมเราได้มา2อันแล้ว มันจะคราฟชุดเกราะตัวไหนว่าเดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เลย ก็30อันนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะสะสมไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวใน part ต่อๆไปเดี๋ยวจะพาครับ แล้วก็พาหานะครับผมว่าเราจะ craft ได้หรือเปล่า โอเค แต่ว่าก็เข้าไปร้านค้าอะไรมันก็ง่ายอย่างว่านะครับผม ผมคิดว่าจะพาเพื่อนๆหาทองดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเรามีทองแล้วนะครับผมเราก็สามารถที่จะ ซื้ออะไรก็ได้นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปฟาร์มไม่เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวจะพาหาของขายดีกว่านะครับผม ถ้าเราหาของขายมันจะง่ายกว่านะครับอยากจะได้อะไรเราก็สามารถที่จะกดซื้อได้เลยนะครับผมแล้วก็ไป craft ได้เลย ไม่ต้องไปเสียเวลาต้องไปฟาร์มนะครับผมนะ ไปฟาร์มอาจจะโดนฆ่าก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาหาของไม่ขายแล้วก็ซื้อเลยจะง่ายกว่า อย่างเช่นในพวกนกแก้วนะครับผมไอ้พวกรถพวกอะไรพวกนี้เราก็ไม่ต้อง craft ก็ได้นะครับผมเจออีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเยอะนะ ผมว่าผมวนหาสัก 4-5 โนนี้ก็น่าจะครบเลยนะ เพราะว่ามันจะอยู่ตามไอ้นี่นะครับผมตาม แม่น้ำตรงนี้แหละนะครับผมตรงที่มีต้นแบบเนี้ยนะครับผมหรือว่าไม่แน่ใจอาจจะมีตรงจุดอื่นบ้างนะครับผม น่าจะรอบๆเกาะเลยหรือเปล่า โอ้ไม่ได้แฮะ โอเคเราจะย่องๆย่องๆไป โอเคนะครับผมตีฟรีนะครับผม ตัวนี้เป็นกล่องอาวุธปืนนะครับผมในจุดนี้จะฟาร์มฟรีนะ มันจะมีจุดอื่นๆที่ต้องฆ่า monster เข้ามาฟาร์มนะครับผมแต่ว่าตรงนี้มันเป็นจุดฟาร์มฟรีเนาะ ก็สามารถที่จะตีได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะรีบตีก่อนคนจะมาเนาะ กล่องวาเลียเลยนะครับผมน่าจะประมาณเท่ากล่องวาเลียเนาะความถึกของมันนะครับผม โอเคนะครับผมเราได้แปลงปืนมานะครับผมโอเคแจ่มเลย เดี๋ยวผมสังเกตเห็นนู่นนะครับผมมีอีกหนึ่งอันนะครับผม เฮ้ยเยอะนะ สะสมไปนี่ก็น่าจะได้ชุดเกราะเลยชุดเกราะมันสวยนะบอกเลย ส่วนวัตถุดิบของมันนะครับผมก็ฟาร์มได้จากเกาะนี้เลยเนาะ ไม่ครบเซตหรอก <laughs> ถ้าครบเซตนี่บอกเลยว่าเยอะมากนะครับผมทั้งเกาะทั้งชุดทั้งหัวนะ ก็ราวๆประมาณ90อันนะครับผม แต่ว่าก็ไม่น่าจะเกินความสามารถของเราเนาะเพราะว่ามันก็ฟาร์มได้นะครับผมแล้วก็ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีใครมาฟาร์มเลย โอเคมาถึงบ้านแล้วนะครับผมต้องรีบเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวโดนตุ๋ย เพราะว่าไอ้จีนมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่แถวบ้านเราอะ โอเคปิดประตูเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเก็บของก่อนเดี๋ยวเราจะไปเกาะ ต้นฟาร์มต้นแอปเปิลสีม่วงนะครับผม พวกไม้พวกไรเรซิน ของที่เราฟาร์มมานะครับผมแล้วก็จะเป็น แปลงปืนนะครับผมนี่ไงแล้วก็จะเป็นต้นไม้ เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อเลยก็แล้วกันเนาะเราจะไม่พักนะครับผมไม่ต้องฟาร์มไกลนะครับผม ฟาร์มตรงนี้ก็ได้ ฟาร์มเอาต้นแอปเปิลนะครับผม แล้วมันจะได้เป็น เมล็ดมาปลูกนะครับผมโอเค ตอนนี้ฟาร์มมา 4-5 ต้นแล้วยังไม่ได้เลย นี่ได้ต้นใหญ่นั่นแหละ <laughs> ต้นเห็ดนะครับผม เอาอีกแล้วไอ้คนจีนอีกแล้ว มันไม่ทำอะไรนะแต่วันๆเนี่ยเฮ้ยวันๆหนึ่งมันทำอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ย โอ้ย หาไล่ฆ่าแต่ชาวบ้านชาวเมืองเขา นกสุ่มฟรีมันจะไปบินสู้อะไรกับนกจับเอาเอ้ย โอเคเดี๋ยวก็บินเล่นแถวๆนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม เนี่ยตัวนี้จะเป็นต้นไปจับปลากระเบนนะครับผมนะ เอาไว้จับปลากระเบนเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผม มันค่อนข้างที่จะฟาร์มง่ายแหละนะแต่ว่ามันใช้เยอะประมาณ50นะครับผม50อันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มแถวๆนี้มันน่าจะมีอีกแถวเนี้ย มีปะ ไม่น่ามีนะครับผม มันเลิกตามเรายัง <laughs> มันเจอเป้าหมายใหม่แล้วนะครับผมนะ แล้วไปกับเป้าหมายใหม่แล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะฟาร์มต้นแอปเปิลเราไปก่อนก็แล้วกัน ตัวร้ายเลยนะไอ้พวกคนจีนเนี่ย โอเคได้มาแล้วครับผม1ต้นนะครับผม อย่างน้อยๆก็ได้มาแล้วก่อนตายนะครับผม <laughs> ก่อนที่จะโดนไอ้จีนฆ่าตายนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาสักต้น2ต้นก็แล้วกันเพราะว่าแปลงบ้านเอาได้เลย2ต้น2ต้น ฟาร์มมาตั้งเยอะไม่ได้มาได้แบบง่ายๆเงี้ยเหรอ โอเคเดี๋ยวเราจะบินขึ้นไปข้างบนนะครับผมเผื่อมีหญ้ามังกรเกิด หรือว่ามันเกิดแถวไหนยังไม่เคยเจอเลยนะไอ้หญ้ามังกรเนี่ย <laughs> ยังไม่เคยเจอเลยว่ามันอยู่ไหนบ้าง อย่ามีซาลาแมนเดอร์ด้วย ดอกบัวสีอะไรน่ะ ดอกบัวสีน้ำเงินป่ะ อ๋อเป็นดอกบัวอะไรดอกบัวธรรมดาเหรอ เฮ้ยดอกบัวสีน้ำเงินนะครับผม ตัวนี้น่าเก็บนะ นี่ได้เมล็ดมาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปปลูกเพราะว่าตัวนี้ เขามีตัวที่จะให้มาคาบใหม่นะครับผมมันจะเป็น ตัวนั่นน่ะ ตัวนกอินทรีใช่ป่ะเนี่ยมีตัวสีชมพูด้วยเดี๋ยวเราตีต้นใหญ่ก่อนนู่นนี่นั่นก็มี เฮ้ยเยอะจัง บัวสีน้ำเงินนะครับผมหายากนะ หายากมากๆเลยครับเพื่อนอยากจะได้ก็มาเกาะนี้นะครับผม โอ้โหตีล็อกเป้านะครับผมตีล็อกเป้าได้ไหมโอ้โหโดนเต็มๆเลย โอ้โหเดี๋ยวหลบตรงนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะฟาร์มต้นนี้แล้วก็รีบไปนะครับผมนะ มาดูกันว่าเราจะโชคดีแบบ ตาแรกแตกเลยไหม ตาแรกแตกเลยไหม ก็หวังว่าจะได้นะครับผม อ่ะโอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวรีบฟาร์มรีบไปก็แล้วกัน เมื่อกี้เห็นบัวสีนี่ไง ตอนนี้ฟองน้ำก็น่าจะเก็บไว้ได้นะครับผมเพราะว่าเกาะใหม่อ่ะมันต้องการฟองน้ำปลดล็อกนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปทัวร์เกาะใหม่นะครับผมโอ้ไม่ได้เมล็ดมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จังหวะนี้น่าจะมีหญ้ามังกรเกิดนะครับผมแต่ว่าไม่มีเนาะ กลายเป็น บัวสีน้ำเงินเกิดแทนนะครับผม เดี๋ยวเราจะเก็บไว้สักประมาณ5อันเพราะว่ามันใช้แค่5อันนะครับผมอ่ะ โอเค เก็บมา1 2 3 4แล้วแหละ5 5โอเค ผมเห็นแวบๆนะน่าจะเป็นหญ้า นั่นนะหญ้าปลากระเบนนะครับผมตรงเนี้ย นั่นไงจริงด้วย นี่ เดี๋ยวโดนตบเดี๋ยวโดนตบโอเคได้2ดอกแล้วนะครับผมมันใช้อยู่ที่ประมาณ50ดอกนะครับผมในการคราฟเป็นอาหารจับนะครับผม ก็ใช้ประมาณ50ถุงนั่นแหละ โอ้หญ้ามังกรไม่เกิดเลยยังไม่เคยเห็นเลย เยอะมาก พอๆกับไอ้นั่นเลยพอๆกับไอ้คราฟชุดนั่นเลยนะครับผมในไอ้เนี่ย ไอ้หญ้าปลากระเบนเนี่ย คือก็ปลากระเบนมันค่อนข้างที่จะบินช้านะครับผมเขาเลยไม่นิยมกันนะครับผม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราจะจับเล่นๆ <laughs> จับเล่นๆนะครับผมจับไปขายก็แล้วกันนะครับผมไปขายในร้านค้าเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะมีอีก1ดอกนะครับมันเกิดนะครับผม ไม่มีทำไมผมมีได้ต้นมะพร้าวแบบนี้ยังเลยมันฟาร์มได้ปะ ต้นมะพร้าวที่มันเกิด2ต้นแบบเนี้ยมันฟาร์มได้ปะ อ๋อมันไม่ใช่ต้นคู่นี่หว่า โอเคไม่เป็นไร เนี่ยต้นซากุระก็เยอะนะ แต่ว่าเรามีแล้วต้นซากุระนะ ตรงนี้ต้นไม้สีม่วงแอปเปิลจะเยอะนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟาร์มตรงนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อจะรีบฟาร์มรีบกลับนะครับผม รีบฟาร์มรีบกลับเพราะว่าอยู่นานไม่ได้ คนมันพลุ่นพล่านเยอะนะครับผมในเกาะนี้ โอเค แต่ว่ามันก็ได้ช้าจริงๆนะ <laughs> มันได้ช้าจริงๆนะครับผม คือบางต้นก็ไม่ได้ไม่ drop อะไรให้เลย มีคนปะ โอเคได้มาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเก็บต้นคะน้าไปด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่ามีเมล็ดหรือเปล่า ระแวงนะผมระแวง เพราะว่าวันนี้ตาย2รอบแล้ว โอเคได้มา4ต้นละ4ต้นน่าจะพอแล้วแหละนะครับผม เดี๋ยวกลับเลยก็แล้วกันนะครับผม4ต้นละ เดี๋ยวดูหา หญ้ามังกรก่อนนะ เผื่อจะแจ็คพอตนะครับผม เผื่อจะได้โว้กับเขาสักที ยังไม่เคยเจอเลยตั้งแต่เล่นมา ไอคนหาก็หาโหดมากนะครับผมหาแบบ ข้ามวันข้ามคืนเนี่ยเอาจนแบบ มันเกิดเนี่ย รู้เวลาเกิดมันด้วยซ้ำนะครับผมบางคนนี่มันจะมี เจ้าตัว แพะนะครับผมแพะ แต่ว่ามันใช้ในการจับประมาณ60นะครับผมเสียดายที่มันโวไม่ได้นะครับผมถ้ามันโวได้จะดีมาก แล้วก็มีกล่องนะผมไม่ฟาร์มหรอกมันค่อนข้างที่จะตีนานนะ นั่นไงกล่องสีม่วงนะครับผม มันได้เป็นชิ้นส่วนของพวกเวทนะครับผม โอเคเราจะกลับบ้านกันเลยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะไปปลูกต้นไม้กันก็แล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บ ไอ้เจ้าตัวสำคัญสำคัญไว้ก่อนไอ้พวกหญ้านะครับผม เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันสำคัญอยู่นะ แล้วก็จะเป็นต้นเนี้ยอย่าเพิ่งเอามาปลูกก่อน โอเคต้นนี้ต้นนี้ โอเคปลูก2ต้นเดี๋ยวเราจะคราฟมาปลูกต้นใหญ่กันนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดไปหลังบ้าน ส่วนต้นพวกนี้มันไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะผมว่า โอเคปลูกไปเลยก็แล้วกันต้นสีฟ้าสวยมาก เดี๋ยวเราจะต้นซากุระมาปลูกด้วยแจมกันไปด้วยนะครับผมสลับกันไปนะครับผม โอเค โอเคสวยนะครับผมสวยมากมันต้นใหญ่เฮ้ย ต้นใหญ่นะมันต้นใหญ่มาก ปลูกต้นแอปเปิลไปก็แล้วกัน แจมกันไปนะครับผม เนี่ยมันต้นใหญ่นะครับผมต้นใหญ่มาก โอ้โห สุดยอดนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปครับ ส่วนต้นนี้มันน่าจะย้ายได้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเดี๋ยวเอารถออกก่อน ผมไม่แน่ใจว่ามันจะปลูกได้อันนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันกลัวว่ามันจะแหลกมากนะ ปลูกหน้าบ้านได้เลยไหม หน้าบ้านมันติดต้นอันเนี้ย ติดต้นน้ำแข็งเรานะครับผม โอเค เข้ามาเข้ามา เดี๋ยวผมจะคราฟก็แล้วกันนะครับผมคราฟแปลงกันนั่น นี่ไงเรซินเสร็จแล้วนะครับผมมันใช้อะไรบ้างนะเมื่อกี้ มันใช้เป็น อันเนี้ย ดินอ๋องั้นผมเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัวไอ้ตัวนี้ผมมีป่ะ ก้อนสีฟ้า ต้องไปซื้อที่ร้านค้าเอาเหมือนเดิมแล้วเนี่ย แล้วก็ลืมอันนี้ด้วย เรซินด้วย โอเคมันต้องก้อนสีฟ้าน่าจะยังไม่มีนะครับผมนะน่าจะฟาร์มได้จาก ไอ้พวก monster พวกอะไรเนี่ยในกล่องต้นไม้นะ ยังไม่น่าจะมี โอเคนะครับผม ไม่เป็นไรนะผมปลูกแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมปลูกต้นไอ้พวกนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ เนี่ยไอ้ต้นพวกนี้ก่อน เนี่ยได้มาเยอะเลยนะครับผมอันเนี้ย โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะต่อใน part หน้าก็แล้วกันนะครับผมใน part หน้าเดี๋ยวจะให้มันครบทุกต้นเลยก็แล้วกันนะครับผมแล้วเราจะพาไปฟาร์มของหาตังค์และตอนนี้นะครับผมนะต้นไม้เราน่าจะครบทุกสายพันธุ์แล้วนะครับผมสำหรับต้นไม้แล้วก็ดอกไม้เราจะไปหาที่ทะเลทรายมันจะมีดอกไม้แปลกๆเยอะแยะนะครับผมดอกไม้เรืองแสงอะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวเราจะ craft กระถางนะครับผม เพราะว่าตอนนี้บ้านผมมันค่อนข้างที่จะแคบมากเดี๋ยวจะขยายเพิ่มเติมด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ใน part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวต่อ part หน้าเนาะสำหรับ part นี้ก็ ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ